ครับ เอ้า เหตุการณ์บ่คาดฝัน เฮาไปเบิ่งครับ งัวแม่ม่านครับ แล้วเพิ่นตกเทิงหลังครับ ตกคันแทครับ มันขึ้นบ่ได้ครับ ขากวางคันแทครับ เพิ่นสิออกลูกครับ เป็นจั่งใดบ่ฮู้ครับ ไปเบิ่งก่อนครับนะ เร็วๆ จับขามันขึ้น แกะมันออก แกะมันออก แกะมันลง แกะมันลง แกะมันลงในนา แกะมันลงในนา ดึงมันลงในนา ดึงออกจากข้างคันแท ดึงแม่มันออก ดึงออกจากคันแท ดึงแม่ออกจากคันแท ดึงลงคันนา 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 เร็วๆ แกะลงคันนาพี้แหม ให้ขามันหวิดคันแทแหม ขามันหวิดคันแทแหม ขามันออกกะซ่าง แกะมันลงคันนา แม่มันยืนบ่ได้ อย่าคว่ำ อย่าคว่ำ อย่าคว่ำ
หนัก แกะบ่ได้
เอา ทำนี่ก่อนครับนะ ครับ เอาขึ้นได้แล้วครับคุณ ลุ้นกันระทึกอยู่ครับ ดึงกันว่าซั่นครับเนาะ งัวตัวใหญ่แกะบ่ไปครับ ไปเลขมาซอย ไปสิย่างไปเมือตัว มันขึ้นทางแล้วพุ้น เห็นบ่พุ้น
เอาออกบ่แห้งย่างเมืออยู่
เอาก็สิย่างเมือตัวเนาะ
ไปฮอดเฮือนบ่ออก ให้ว่าง่ายเด้ ก็ได้ย่างเดียว
แม่น มัน
เอาไปจนเบิดล่ะ
เออ มีอยู่ มีป้ายอยู่ เฮ้ย แล้วบ่ทันล่ะครับ หมดแฮงแล้ว เฮ้ย เอ้า
เลยกินแล้วก็แล้วแล้ว
เมื่อยครับ เอาครับ ขึ้นท่าแล้วครับ อ่ะ <laughs> จะบ้าตาย หวาดเสียวเลยครับนะ โชคดีไปครับ เพิ่นยังหุบเข้าไปแล้ว ถึกขวัญเลยมื้อนี้ ขายื่นแต่ว่าตกคันหน้าครับ ตกคันแท้ครับเนาะ ตกแล้วเพิ่นพลิกโตบ่ได้ครับนะ เพิ่นเจ็บท้องแล้วเพิ่นนอน นอนแล้วดิ้นไปดิ้นมาตกครับ พลิกโตบ่ขึ้นครับ เมื่อยล้าเลย ติดตามไป เดี๋ยวสิขึ้นไล่เพิ่นครับ เดี๋ยวจะปล่อยเพิ่นไปซะก่อนครับนะ ลูกเพิ่นก็ยัด เพิ่นขายื่น เข้าไปคืนแล้วครับนะ งัวของนายหูพ่อเตี้ย เพิ่นเจ็บท้องเมื่อกี้ พลิกโตบ่ได้ครับ ท้องแก่ ว่านี่ เขาไปคืนแล้ว ย่างกลับคอกครับบัดนี้ ได้เวลากลับคอก บ่าย 3 กว่าแล้ว จะ 4 โมงแล้วนะ เจ้าของเพิ่นมอไซค์มานำแล้ว ดึงกันสามคนครับ นั่นจั่งสิเอาขึ้นได้ครับ งัวตัวใหญ่ครับนะ ขนาดสุกลงก็บ่ได้ สุกไปสุกมาก็บ่ได้ ครับนะ อย่างนี้ผมพอส่ำนี้แล้วครับนะ ขอบคุณที่มารับชมครับ สวัสดีครับ